สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันแล้วนะครับกับ Wan_Arthit Channel ครับทุกคนวันนี้ครับผมพาทุกคนมาดูเจ้านี่ เห็นไหม นี่มีตัวอันนี้เขาเรียกอะไร มอนสเตล่าออเรียนะมอนสเตล่าด่างเหลืองนะครับแล้วก็มีตัวนี้ชื่ออะไรวะ
พาไหนโอ้
พาไลโซพาไลโซก็ต้นใหญ่เหมือนกันแต่มอนสเตล่าอยู่มุมใหญ่สุด คือยอดมันจะชนแล้วทุกคนยอดมันจะชนแล้วผมว่าผมจะตัด ยกยอดมาแล้วก็ชำไว้ นะครับเพราะว่าเห็นดามคือมันดามสูงแล้วอะ มันสูงเกินไปถ้าออกยอดใหม่มาก็จะไปต่อละ แต่วันนี้ผมจะ ตัดออกมาแล้วก็ยกยอดไว้เผื่อมีเพื่อนๆคนไหนอยากได้เอาไปปลูก เอาไปเลี้ยงนะครับ ตัวนี้หาไม่ยากแล้วทุกคนตัวนี้หาไม่ยากแล้วเลี้ยงง่ายลายค่อนข้างเสถียรนะครับ ทำง่ายกว่าตัวอัลโบนะ จะตัดตรงไหนดี เอาจริงนี่เลยก็ได้ แข็ง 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 โอ้โห ตัดแล้ว โอ้โหติดด้วยติดรั้วเลยเนี่ย เร็วมากนะคนผมมาอยู่นี่ไม่นาน ต้องแงะออกจากรั้ว อ๋อไม่ติดได้ไงเชือกด้วยว่ะ เชือกติดรั้ว ติดไม้ พี่บึ้ม นี่คือพี่บึ้ม ดูใหญ่แค่ไหน ดูนี่ขนาดเทียบกับตัว รากเยอะมากทุกคน มอนสเตล่าออเรีย มอนสเตล่าด่างเหลือง ดูเนี่ยกินสีรั่วไปเลย แป๊บเดียวนะครับ ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีไอ้ต้นนี้แป๊บเดียวโตเลยเลี้ยงง่ายมาก แล้วก็ด่างเสถียรมาก มอนสเตล่าออเรีย เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน นี่ผมกะว่าผมเตรียมขุยมะพร้าวไว้ ตัวยอดเนี่ยแค่3ใบ4ใบก็น่าจะพอแล้ว เอาตัดตรงนี้เลยแล้วกันเพราะว่า รากเยอะแล้วเขาด้วยรากเยอะ นี่ตัดตรงนี้ นี่เห็นตาไหม นี่ตัดระวังโดนตานะเพราะว่าตานี่ก็จะขึ้นเป็นต้นใหม่ นี่ตัดไปเลยครับ นี่ยอด4ใบ จริงๆแล้วใบนี้ก็ออกก็ได้ เหมือนเดิมทาปูนแดง ง่ายๆนะครับทุกคนตัวมอนสเตอร่านี่เลี้ยงง่ายมาก สมัยก่อนนี่คนชื่นชอบตอนนี้ก็ยังชื่นชอบอยู่นะเพราะว่าลักษณะใบเขาค่อนข้างมีเอกลักษณ์ที่ดูสวยอ่ะดูแปลกตาถ้าทุกเพื่อนๆไปร้านกาแฟเนี่ยก็มักจะเจอพวกมอนสเตอร่าพวกนี้แหละ แต่ที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นมอนสเตอร่าเขียวนะ มอนสเตอร่าเขียวถ้าเป็นมอนสเตอร่าด่างเงี้ยก็มีแหละแต่ก็บางที่นะครับ แต่ที่จริงผมว่าใบนี้ควรเอาออกนะ เพราะว่า เพื่อลดการคายน้ำมาหน่อยรากก็เยอะอยู่แหละแต่ว่าใบนี้มันก็เกะกะมันไม่สวยอะตัดออกเลย นี่ตัดออกไปเลย แซะไว้เผื่อแงะออกได้ ตาไม่แตกนะ นี่เดี๋ยวทาปูนหน่อยแล้วกัน จะได้ไม่เน่า เนี่ยตัวเนี้ย โอเคนี่3ใบสวยๆเลยทุกคน นี่ใบที่ตัดออกก็ไม่ใช่ว่าไม่ด่างนะครับมันด่างดีนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใบที่ตัดออกด่างดีนะ นี่อ่ะ มาดูว่าเราจะ ปลูกมันยังไง ผมก็ลองมะพร้าวไปก่อน เนี่ยนี่คือมะพร้าวสับนี่ผม เอาทำให้ชุ่มน้ำไปเลยนะเนี่ยลองก้นไป แล้วนี่ก็วางรากลงไป ถ้ามีรากแบบนี้ทุกคนไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่า มันค่อนข้างหา อาหารได้แล้ว รากกันเยอะเนี่ยนี่ดูเงี้ยผมขดรากไว้อย่างนี้เลย แล้วก็พยายามวางต้นเนี่ยให้ชิดฝั่งด้านหนึ่ง เพราะว่าเวลาที่ออกยอดมามันก็จะขยับมาเรื่อยๆแล้วเราค่อยทำเสาอยู่ตรงนี้ เสาให้ไต่ขึ้นไป นี่ใส่ลงไปเลย ง่ายๆไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับมอนสเตอร่าเลี้ยงง่ายมาก ไม่ได้ต้องการน้ำเยอะมาก เพราะว่าน้องเป็นไม้ที่แบบเลื้อย ลอยอยู่บนฟ้า ไม่ได้อยากได้น้ำอะไรเยอะแยะมากมาย ช่วงแรกก็หาไม้ดำๆหน่อยนะครับเพราะว่ารากยังเกาะไม่แน่น ผมวางไว้อย่างงี้ปุ๊บเห็นไหมมันยังโคงเคงอยู่เห็นไหมเนี่ยโคงเคง ยึดหน่อย เดี๋ยวผมไปหยิบไม้แป๊บนึง นี่อันนี้ผมใช้ไม้ไผ่นะ เดี๋ยวไม้ไผ่ เป็นเสาให้หน่อยช่วงแรกๆ ผมไม่ได้อะไรมาก วางไว้เป็นเสา แล้วก็ใช้เชือกฟางทุกคน ปุ๊บ เชือกฟาง ยึดพยายามยึดกับ ยอดที่ไม่ใช่ยอดล่าสุดนะเพราะยอดล่าสุดนะมันจะเป็นยอดที่จะแตกยอดใหม่ เราก็ยึดกับ กิ่งหรือว่า ก้านใบของ ใบที่ไม่มียอดที่จะออกมา ถ้าเราไปยึดกับยอดที่กำลังจะออกใบใหม่นะครับ มันก็จะโดนมัดไป นี่ปึ๊บ แค่นี้เลยเพื่อนๆง่ายๆ ผมก็จะใส่ปุ๋ยไปเลย เพราะตัวนี้มันมีรากแล้ว นี่ปุ๋ยที่ผมใช้ เป็นออสโมโคส15 15 15 นะ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ เป็นปุ๋ยละลายช้า ตัวนี้จะอยู่ได้ 3 เดือนนะครับ ก็จะค่อยๆให้ความเข้มข้นปุ๋ยไปเรื่อยๆ เป็นระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็ค่อยให้เพิ่ม นี่แค่นี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะมาก ไม่เต็มช้อนด้วยซ้ำนะครับ นี่ ปุ๋ย แล้วก็กลบไปอีกหน่อยนึง ช่วงแรกที่ ยังไม่ได้ รากเดินดีนะทุกคน ก็แนะนำให้อยู่ในร่มไปก่อนนะครับ อยู่ในร่มที่มีแสงไปก่อน แต่สักพัก ก็สักเดือนหนึ่งนะครับ ก็ค่อย ออกไปอยู่ในสแลนอย่างเงี้ย มันก็จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วแหละ นะครับ อันนี้สุดยอดนะ ง่ายๆเลย ส่วน เนี่ยลำต้นเนี่ยที่เราตัดมาที่จริงแยกเป็นข้อๆได้เลยนะครับ แยกเป็นข้อๆได้เลย แต่ละข้อก็ มีตาเนี่ยเห็นไหม มีตายอด แต่ละข้อมีตายอดทุกข้อ เพราะฉะนั้นเราก็ได้1ต้นต่อ1ใบเลย นะครับ ถ้าช่วงที่ต้นไม้ราคา สูงๆอ่ะ เขาจะขายเป็นใบเลยนะครับ ขายเป็นใบเลย แต่ตอนนี้ราคาไม่ได้แพงมากครับทุกคน ก็บางคนก็วางข้อ2ใบก็มี บางคนก็วางข้อ1ใบ ได้หมดครับ ได้หมด ก็วางหลายๆข้อ ก็จะได้ลุ้นว่า บางข้อมันออกมาอาจจะไม่ได้ด่างนะทุกคน อาจจะไม่ได้ด่าง เพราะฉะนั้นการวางข้อหลายๆข้อมันก็คือการ สุ่มเพื่อหาข้อที่ ตาให้ลักษณะยอดใหม่ที่มันด่างสวยๆนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็แยกหลายๆข้อไว้ก็ไม่เสียหายอะไร เพราะสุดท้ายแล้วเราก็เลือก ต้นที่สวย ลายสวยๆ ไว้ปลูกนะครับ นี่ผมก็จะแบ่งเป็นข้อๆเลย ตาอยู่ตรงไหน ตรงนี้ พยายาม หั่นด้านที่มีตานะ มันจะไม่โดน แต่ถ้าเราหั่นด้านตรงข้ามมาแล้วมันมาโดนฝั่งนี้เราจะมองไม่เห็นไง พยายามหั่นด้านที่มีตา เรียบร้อย เนี่ยด้านนี้เราหันมาปั๊บเนี่ยก็จะดูตา หันด้านที่มีตาจะได้ไม่โดน อันสุดท้ายมีใบเดียวแต่มี2ตาไม่เป็นไรนะครับ ก็มีโอกาสลุ้นตานี้ด้วยตานี้ด้วยถ้าสมมุติว่าตานี้โผล่ขึ้นมาแล้วมันเขียว หรือว่ามันเผือก ที่จะเลี้ยงดูได้ยากนะครับเราก็ตัดยอดนี้ทิ้งไปแล้วก็ให้อีกตาหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับอันนี้คือลักษณะของการชำแบบ ยกข้อนะเขาเรียกอะไรวางข้อ นี่ก็เหมือนกัน ทาปูนแดง ให้แผลมันแห้งจะได้ไม่เป็นรา แต่ที่จริงแล้วมอนสเตอร่านี่ทนนะครับทนมาก บางทีผมทำผมก็ไม่ได้ทาปูนแดงหรอก ก็ได้เหมือนกัน แต่อาจจะมีความเสี่ยง เรื่องเน่าหน่อย ถ้าชำในพื้นที่ที่มัน ไม่ค่อยอับชื้นมากๆอ่ะมันก็ไม่ได้เน่าอะไร เนี่ยวันนี้เราก็จะได้เนี่ย ข้อกี่ข้อ4ข้อ แล้วก็ ยอด1ยอดที่จริงแล้วตัวต้นลำต้นนะครับทุกคน มันยังสามารถที่จะ ตัดได้อีกเดี๋ยวผมขอเดินไปดูหน่อย ว่าลักษณะของต้นมันเป็นยังไงถ้า ปักไม้ขึ้นแล้วอ่ะ นี่ ได้มาอีก2ข้อ ส่วนลำต้นหลักเดี๋ยวผมขอยึดไว้ก่อน โอเคครับมาต่อกัน ในส่วนของการชำใบนะทุกคนใบที่มันมีรากอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตัดรากออกนะ มีระบบรากมีใบมีครบแล้วไม่ต้องเอาออก แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีใบผมจะเอาออกนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนเดิมไอ้ตัวเนี้ย ผมลองก้นกระถางด้วยโฟมนะ ลองด้วยโฟมไอ้ตัวนี้มันจะทำให้ความชื้นนะมันไม่สูงเกินไปเพราะว่าเวลาเราวางอ่ะมาสัมผัสกับพื้นที่เป็นเปียกน้ำนะทุกคนผมก็จะวางเป็นโฟม อันนี้ตาอยู่ด้านนี้นะตาอยู่ด้านนี้ เราก็วางใบชิดฝั่งนี้ได้เลย เพราะว่า พอใบชิดฝั่งนี้ตามันก็จะโผล่ขึ้นมาพอดี นี่ก็ม้วนไปได้เลย ไม่ต้องลงลึกมากนะทุกคน นี่ก็ใส่ปีมะพร้าวลงไป ให้ตาโผล่ เห็นไหม เนี่ยตาตรงนี้จะโผล่นะทุกคน เนี่ยตาตรงนี้จะโผล่ พร้อมให้แตกยอดขึ้นมานะ นี่แค่นี้พอเลยนะครับ ส่วนใบเนี่ย ก็หาอะไรยึดให้มันแบบไม่โคลงเคลงหน่อย ผมก็จะมีก้านลูกโป่งของผมอยู่ นี่ตัวนี้ ก้านลูกโป่งก็จะเป็นตัวยึดของผม ปึ๊บ นี้ ก็เอาเชือกฟางนะครับ เชือกฟางมัดไว้ แค่นี้ก็อยู่ละ ลักษณะการชำใบที่เป็นวางข้อก็ง่ายๆแบบนี้เลยครับ นี่ ถ้าใครมีตู้อบสะดวกในตู้อบก็วางไว้ในตู้อบนะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็วางล่อน้ำ ล่อน้ำก็คือ มีกระบะที่เป็นน้ำ ความสูงของน้ำประมาณ1เซน2เซนอะไรเงี้ย วางไว้เลย น้องก็รอดได้นะครับ ไม่ได้ชำยากอะไรขนาดนั้นหนึ่งต้นสำเร็จไปแล้ว ต้นถัดไปก็เหมือนกันเลย ง่ายๆนะครับ นี่รากยาวๆอย่างเงี้ย จริงๆถ้าม้วนได้ก็ม้วนไปเลย ม้วนไปเลย นี่ ตายฝั่งไหน ตายฝั่งตรงข้าม ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็งัดขึ้นมาเองอะ อย่าทำให้มันยากนะครับทุกคน ยิ่งทำให้มันยาก มันก็จะยาก ทำให้มันง่าย มันก็จะง่าย ชึบ เสร็จ แค่นี้ บ้านผมติดสนามบินครับ มีสนามบินอยู่ข้างๆ สนามบิน 360 แรงม้า เครื่อง 26 สูบ นู่นไปแล้ว นี่เพื่อนๆแค่นี้เลย ได้แล้วกระถางที่2เนี่ยก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ยากเย็นอะไร เนี่ยเห็นไหมอย่างนี้ใบใหญ่เงี้ย รากก็เยอะอย่างเงี้ย ช้ำยากเลย เครื่องบินใหญ่แล้วก็มีเครื่องบินเล็กตามไป โอ้ เครื่องบินเล็ก2ลำ ร้อย เสียบเสา ประคอง มัดเชือกฟางแค่นี้เลยทุกคน ก็ประมาณนี้ครับถ้าใครที่มีมอนสเตอร่าแล้วอยากขยายพันธุ์ก็ลองไปทำดูนะครับทุกคน ไม่ได้ยากอะไร โอเค ทุกคนครับยังไงวันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงวันนี้Wan_Arthit Channel ขอลาทุกคนตรงนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ ไม่ตัดกล้องอ่ะ เอาแล้วมันซ้ำเลย